เรามาร่วมสนุกกันกับเกม coding วันนี้เรามาช่วย Smally ลากเส้นไปเก็บลูกฟุตบอลโดยไปตามชุดคำสั่งที่กำหนดให้กับของเล่น พร้อมกันหรือยังครับมาเริ่มกันเลย รถไปทางขวา2 ครั้ง รถไฟลงด้านล่างเรือไปทางซ้าย2 ครั้ง รถไฟลงด้านล่าง รถไฟลงด้านล่าง รถไปทางขวา2 ครั้งเครื่องบินขึ้นด้านบน รถไปทางขวา2 ครั้งเครื่องบินขึ้นด้านบน รถไปทางขวา2 ครั้ง รถไฟลงด้านล่าง รถไฟลงด้านล่างเรือไปทางซ้าย2 ครั้ง รถไฟลงด้านล่าง รถไปทางขวา2 ครั้งรถไฟ ลงด้านล่างเย้สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเพื่อนๆเก่งมากเลยครับ